ครับบริษัทหลักทรัพย์ Trinity มองโอกาสในวิกฤตของ COVID-19 เป็นโอกาสในการลงทุนหุ้น Asian Fund และหุ้นไทยนะครับต้องยอมรับว่าวิกฤตของ COVID-19 ส่งผลกระทบต่อ Real Sector เศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับโดยเฉพาะยิ่งการท่องเที่ยวการส่งออกนะครับรวมทั้งภาคน้ำมัน ซึ่งแตกต่างจากวิกฤตของ Hamburger Crisis เมื่อปี 2008 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมีผลกระทบ ต่อเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการเงินมากกว่า Real Sector นะครับ เรามองอย่างนี้นะครับว่าตัววิกฤต COVID-19 นำไปสู่เรื่องโอกาสในการลงทุน นะครับ ผลกระทบของวิกฤต COVID-19 ทำให้หุ้นไทยให้ผลตอบแทนติดลบร่วมๆ 30% ขณะเดียวกันหุ้นจีนซึ่งเป็น ต้นเหตุของวิกฤต COVID-19 ให้ผลตอบแทนแค่ลบ 10% ซึ่งจะเห็นนะครับว่าหุ้นไทยมีผลกระทบทางลบมากกว่าทางหุ้นจีน สิ่งที่เรามองต่อนะครับก็คือว่าผลกระทบของ COVID-19 ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐได้อัดฉีด QE แบบไม่จำกัดนะครับรวมทั้งลดดอกเบี้ยเหลือ 0% ธนาคารกลางยุโรป ก็ได้ทำการอัดฉีด QE ร่วมๆ 720,000 ล้านเหรียญออกมานะครับรวมทั้งกระทรวงการคลังสหรัฐได้อัดฉีดเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการคลังร่วมๆ 10% ของ GDP สังเกตต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเม็ดเงินที่น่าจะเข้าไปท่วมท้นตลาดนะครับ จะสังเกตนะครับผลกระทบของ COVID-19 เนี่ยก่อให้เกิดเม็ดเงินท่วมโลกสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวการคาดการณ์ว่าจะมีการแรลลี่ของตลาดทุนแรลลี่ก็คือการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดทุนในไตรมาส 2 นี้ที่เรามองคือ ประเทศที่ให้ผลตอบแทนที่ฟื้นตัวเร็วกว่านะครับเรามองนะครับผมมองที่เศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจจีนจะฟื้นตัวกลับไปภาวะเดิมคือภาวะก่อนวิกฤตเนี่ยภายในไตรมาส 2 ปีหน้าก็คือใช้เวลา 1 ปีในการฟื้นตัวกลับไปที่เดิมเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะใช้เวลา 4 ปีในการกลับไปที่เดิมเศรษฐกิจไทยปีนี้ได้ถูกคาดการณ์ไว้ที่ติดลบ 5-6% ซึ่งเป็นการติดลบสูงสุดในอาเซียน สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เรามาจัดเรื่องเกี่ยวกับตัว asset allocation การจัดสรรเงินลงทุน ผมจะจัดสรรเงินลงทุนดังนี้คือ 10% ลงทุนในทองคำ 20% ผมลงทุนในตลาดหุ้นไทยซึ่งมีข้อโดดเด่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินปันผลที่ดี สำหรับ 10-20% ข้างหน้า ผมจะลงทุนในตลาดหุ้น Trinity Asian Private Fund เนื่องจากมีสัดส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่อนข้างมาก สิ่งที่ผมเห็นก็คือตัวเลข PMI คือตัวเลขดัชนีจัดซื้อของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อล่วงหน้าของประเทศจีน ได้กลับมาถึงระดับก่อนวิกฤตแล้ว ฉะนั้นผมเห็นตลาดหุ้นจีนจะฟื้นตัวเร็วกว่าประเทศอื่น ส่วนที่เหลืออีกประมาณสัก 30% ถึง 40% ผมจะให้น้ำหนักการลงทุนไปที่ตลาดตราสารหนี้ที่มีคุณภาพดี ที่มีเรตติ้ง Triple B ขึ้นไป ส่วน 10-20% สุดท้ายผมลงทุนในเงินสด เนื่องจากว่าผมเชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลกจะผันผวน และเงินสดตรงนี้จะเป็นตัวช่วยในการลงทุนตอนที่ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงมา Asset allocation ตรงนี้ผมเชื่อว่าจะสามารถทำให้นักลงทุนสามารถฝ่าวิกฤต COVID-19 นี้ไปได้ครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนใน Trinity Asian Private Fund สามารถติดต่อได้ที่ call center 02 088 9350 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 เมษายนเท่านั้น แล้วพบกันนะครับ